คือตอนนี้บรูโน่เล่นสองตำแหน่ง
อืม
ก็คือเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับอูกาเต้บ้างกับคาเซเมโร่บ้างใช่ไหม
อืม
ตำแหน่งเดิมก็คือ playmaker เบอร์สิบ
อืม
อืม
ซึ่งเมื่อคืนก็กลับไปเล่นตำแหน่งเดิม พี่เม้งมองว่าจริงๆตำแหน่งของบรูโน่ควรเป็นยังไง
คือบรูโน่เนี่ยผมคุยเรื่องนี้มานานตั้งแต่อโมริมมาแล้วกันเราเห็นเนี่ยเดี๋ยวเล่นข้างบนเล่นข้างล่าง
ครับ อืม
ผมบอกว่าธรรมชาติบรูโน่เนี่ยอยู่ข้างอยู่ข้างหลังมาจากข้างหลังเนี่ยอันตรายเหมือนสตีเฟนเจอราร์ด
ค่ะ
สตีเฟนเจอราร์ดถ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนหน้าลายเนี่ยเขาเขาเขาจะแข็งแข็งหน่อย
อืม
แต่ถ้าเขามาจากข้างหลังเนี่ยเขาจะเปิดบอลยาวได้กระชากเข้าไปยิงไกลอะไรเนี่ย
อืม
คือบรูโน่คนละสไตล์เจอราร์ดแต่ผมกำลังพูดว่าบทบาทนิสัยในการเล่นค่ะเขาเป็นแบบนี้เขาควรจะมาจาก
ค่ะ
อืม
ข้างหลัง แต่ทีเนี้ย
โอ้ครับ
ไอ้ข้างหลังเนี่ยในระบบอโมริมมันมีกองกลางแค่สองตัวไง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามาถ้ามาอยู่ข้างล่างปุ๊บอีกตัวหนึ่งมันก็จะแบก
เออ เหนื่อยไล่บอล
อาจจะเป็นอูกาเต้เป็นกาเซมิโร่เนี่ยมันก็จะแบกทีนี้พอเอาขึ้นไปข้างบนปุ๊บเดี๋ยวเล่นไปสักพักบรูโน่ก็ต้องม้วนลงมาเอาบอล
อืม
พอบรูโน่ม้วนมาเอาบอลมาช่วยตรงนี้ตรงนั้นข้างบนก็จะเหลือแค่สอง
อืม อืม
มันก็จะไม่สมดุลอีก
อืม
เนี่ยคือปัญหาที่อาโมริมยังแก้ไม่ตกเอาเฉพาะบรูโน่นะสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาขาดเบอร์สิบแบบที่เขาอยากได้
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอซัมเมอร์เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยแค่ปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขเ
คุณย่า
อืม
ท่าที่มีแต่ถ้าถามผมเนี่ยบรูโน่อยู่ข้างล่างดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
โอเค
หรือไม่ก็คุณก็ต้องเปลี่ยนลูกเล่นแท็กติกอาจจะมีมิดฟิลด์สองตัวข้างบนคุณเอาบรูโน่ไปเป็นกลางลูกดีไหม
นะคะ
อืม
มีหน้าแค่สองคน